ครับ สวัสดีครับ ผมนาวากาศเอกพงศิริ โพประยูร รองเสนาธิการกรมช่างอากาศ จะมานำเสนอ การอธิบายและเฉลยแบบทดสอบความรู้เรื่องการคำนวณการชำรุดแบบสุ่มหรือ Random Failure โดยการใช้ Weibull Distribution ตามแจ้งความวิทยาการ ที่ 67/55 ในวันนี้นะครับ ครับแบบทดสอบความรู้เรื่อง Random Failure โดยใช้ Weibull Distribution นั้นประกอบด้วยคำถามจำนวน 15 ข้อดังแสดง ต่อครับ ต่อครับ ครับ แบบทดสอบข้อที่ 1 โจทย์ต้องการทราบว่า ข้อความในข้อใด นะครับ ที่กล่าวได้ถูกต้องเกี่ยวกับความเชื่อถือได้ทางวิศวกรรม เราจะเห็นว่าในข้อ A เขากล่าวไว้ว่าการวิเคราะห์ทาง Weibull เป็นการวิเคราะห์บนสมมุติฐานที่ว่าสิ่งที่จะเกิดในอนาคต กับ ที่สิ่งที่ผ่านมาจะเหมือนกัน ในข้อ B กล่าวไว้ว่าเมื่อใดก็ตามที่การออกแบบ นโยบายในการซ่อมบำรุง การใช้งานหรือวิธีปฏิบัติเปลี่ยนไป ข้อมูลหรือค่าชำรุดก่อนหน้าการเปลี่ยนแปลงนั้น ไม่สามารถเป็นตัวแทนของข้อมูลในอนาคตได้ ส่วนในข้อ C กล่าวว่าการวิเคราะห์ของ Weibull ต้องการข้อมูลการชำรุดที่ครบถ้วนและละเอียด เราจะเห็นว่าจากความรู้เรื่องแนวความคิดของ Weibull ในสไลด์ที่ 7 ของ VDO CLIP 001 Weibull and Random Failure นั้น ดังแสดงในภาพขวามือกล่าวไว้ว่า การวิเคราะห์แบบ Weibull นั้น เป็นการวิเคราะห์บนสมมติฐานที่ว่า สิ่งที่จะเกิดในอนาคต กับสิ่งที่ผ่านมาจะเหมือนกัน แต่หากเมื่อใดก็ตามที่การออกแบบนโยบายในการซ่อมบำรุง การใช้งาน หรือวิธีปฏิบัติเปลี่ยนไป ข้อมูลหรือค่าการชำรุดก่อนหน้าการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่สามารถเป็นตัวแทนของข้อมูลในอนาคตได้ หากมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตามที่กล่าวมา การวิเคราะห์โดยการใช้ข้อมูลในอดีต จะทำให้เกิดการตัดสินใจที่ไม่สมบูรณ์ การวิเคราะห์ของ Weibull จึงต้องการข้อมูลการชำรุดที่ครบถ้วนและละเอียดในช่วงระยะเวลาที่การปฏิบัติหรือนโยบายไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในตัวเลือกข้อ A ข้อ B ข้อ C ก็จะตรงกับในด้านขวามือทั้งหมด เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อ D dog ครับ ต่อครับ ในแบบทดสอบข้อที่2นะครับ โจทย์ต้องการทราบเกี่ยวกับการแบ่งประเภทข้อมูลของ Weibull ว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องครับ not true นะครับ เราจะเห็นว่าในข้อ A เขาบอกว่าข้อมูลที่เป็น complete data ในส่วนนี้ผู้ปฏิบัติต้องระวังและคำนึงถึงเวลาที่แท้จริงของการชำรุดของพัสดุอะไหล่ที่ใช้เป็นตัวอย่างข้อมูล ในตัวเลือก B ข้อมูลที่เป็น Right Sensor Data คือข้อมูลของพัสดุ ที่ใช้งานแล้วมีการชำรุดทั้งหมด ในเวลาที่ถูกต้องแน่นอนเวลาหนึ่ง ส่วนในตัวเลือก C ข้อมูลที่เป็น Left Sensor Data คือข้อมูลของพัสดุที่มีการชำรุดในช่วงระยะเวลา 0-50 ชั่วโมง จากความรู้เรื่องชนิดของข้อมูลนะครับด้านขวามือนะครับ3ชนิดของ Weibull ในสไลด์ที่ 9 ของ VDO CLIP 001 นะครับดังแสดงในภาพขวามือนะครับกล่าวไว้ว่า Complete Data หรือ Non-Sensor Data คือข้อมูลของพัสดุที่ใช้งานแล้วมีการชำรุดทั้งหมด ในส่วนนี้ผู้ปฏิบัติต้องระวังและคำนึงถึงเวลาที่แท้จริงของการชำรุด ของพัสดุอะไหล่ที่ใช้เป็นตัวอย่างข้อมูล ซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บรวบรวมข้อมูลนาน และ Right Sensor Data ก็คือข้อมูลของพัสดุที่ใช้งานในช่วงเวลานั้นๆแล้วยังไม่ชำรุด และอาจสามารถใช้งานต่อไปได้ ภายใต้ตัวแปรหรือปัจจัยที่ยอมรับได้ โดยเราจะไม่ทราบระยะเวลาในการใช้งานต่อไปว่าเป็นเท่าไหร่ ส่วน Interval Data และ Left Sensor Data เป็นข้อมูลที่มีการชำรุดแต่ไม่ทราบเวลาที่แท้จริงของการชำรุดแต่เราทราบเป็นช่วงระยะเวลาของการชำรุดตัวอย่างนะครับถ้าข้อมูลของการชำรุดพัสดุอยู่ในช่วง 10-50 ชั่วโมง เราจะพิจารณาเป็น Interval Data แต่ถ้าพัสดุชำรุดระหว่าง 0-50 ชั่วโมง จะพิจารณาเป็น Left Sensor Data ทีนี้กลับมาดูคำถามนะครับเราจะเห็นว่าในแต่ละข้อข้อ A ข้อ B ข้อ C นะครับ ข้อมูลเราจะเห็นว่าในข้อ B นะครับ Right Sensor Data เขาบอกว่าข้อมูลของพัสดุที่ใช้งานแล้วมีการชำรุดทั้งหมดในเวลาที่ถูกต้องแน่นอนนั้นจึงเป็นการกล่าวที่ผิดนะครับจะต้องเป็นข้อมูลที่ ไม่มีการชำรุดนะครับ ในแบบทดสอบข้อที่3นะครับจาก Bathtub Curve โจทย์ต้องการทราบว่า ในช่วง Infant Mortality Zone นั้นหรือช่วงของการชำรุด ของพัสดุ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเริ่มต้นใช้งานหรือเป็นช่วงที่ Shape Parameter หรือ beta เนี่ยน้อยกว่า1นั้นมีอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการชำรุดของพัสดุดังกล่าว จากความรู้นะครับในสไลด์ที่ 12 ของ VDO CLIP 001 นะครับเรื่อง Weibull and Random Failure และสไลด์ที่ 35 ครับของ VDO CLIP 002 Weibull Sensor vs กับ Non Sensor ตามลำดับนั้นนะครับที่แสดงทางขวามือ แสดงให้เห็นว่าเบต้าเนี่ยน้อยกว่า1นะครับการชำรุดของพัสดุในช่วงนี้จะมีสาเหตุมาจาก1นะครับเวลาที่ใช้ในการ run in นะครับเพื่อทดสอบ stress เนี่ยไม่เพียงพอนะครับ 2 ปัญหาจากการผลิต นะครับ 3. การประกอบที่ไม่ถูกต้อง 4. การควบคุมคุณภาพที่ไม่มีประสิทธิภาพ 5. ปัญหาในการซ่อมใหญ่หรือ overhaul ครับแล้วก็ 6 เป็นการชำรุดของพัสดุประเภทอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือข้อ D dog นั่นเองนะครับ คือทั้ง A และ B และ C ถูกทุกข้อ นะครับ ในแบบทดสอบข้อที่ 4 นะครับ จาก bathtub curve เช่นเดียวกันนะครับ โจทย์ต้องการทราบว่า ในช่วงที่เป็น useful life หรือ design life ซึ่งเป็นช่วงที่ shape parameter หรือ beta เนี่ยเท่ากับ 1 นั้น เป็นช่วงที่เราเรียกว่า random failure หรือการชำรุดแบบสุ่ม นั้นอะไรเป็นสาเหตุของการชำรุดของพัสดุในช่วง random failure นี้ จากความรู้ในสไลด์ที่ 35 ของ VDO CLIP 002 นะครับ เรื่อง Weibull sensor และก็ non sensor นั้น ครับที่แสดงอยู่ทางขวามือนะครับ แสดงให้เห็นว่า เมื่อเบต้าเท่ากับ 1 การชำรุดของพัสดุในช่วงนี้จะมีสาเหตุมาจาก นะครับความผิดพลาดจากการซ่อมบำรุงหรือ maintenance error ครับความผิดพลาดจากมนุษย์หรือ human factor human error เหตุการณ์ที่เป็นอันตรายนะครับ เช่นพวก FOD ฟ้าผ่านะครับ ซึ่งเป็นการชำรุดที่เกิดจากพวกธรรมชาตินะครับ หรือ failure due to nature นะครับ เพราะนั้นถ้าเรามาดูในคำถามนะครับ ก็จะพบว่า นะครับ ข้อ D คือคำตอบที่ถูกต้องคือทั้งข้อ A ข้อ B และข้อ C ถูกทุกข้อนะครับ ต่อครับ แบบทดสอบข้อที่ 5 นะครับ เช่นเดียวกันครับจาก bathtub curve นะครับ โจทย์ต้องการทราบว่าในช่วงที่เป็น early wear out นะครับ หรือเป็นช่วงที่เป็น shape parameter เนี่ยหรือ beta เนี่ยมากกว่า 1 แต่ยังน้อยกว่า 4 อยู่นั้นนะอะไรเป็นสาเหตุของการชำรุดของพัสดุในช่วงดังกล่าว เช่นเดียวกันครับ จากสไลด์ที่ 35 ของ VDO CLIP 002 นะครับ ที่แสดงทางขวามือแสดงให้เห็นว่าเมื่อเบต้ามากกว่า 1 แต่ยังน้อยกว่า 4 อยู่นั้น การชำรุดของพัสดุจะเป็นการชำรุดของพวก mechanical นะครับ การชำรุดเชิงกล การชำรุดของพวกตลับลูกปืนนะครับ การกัดกร่อนหรือสึกกร่อนนะครับ พวก corrosion erosion นะครับ การชำรุดของพวกสายพานนะครับ พวก low cycle fatigue นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูในคำถามข้อที่ 5 นะครับ เราก็จะเห็นว่าคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้คือข้อ D dog นะครับ คือข้อ A B C ถูกทุกข้อนะครับ ในแบบทดสอบข้อที่ 6 นะครับ จาก bathtub curve เช่นเดียวกัน โจทย์ต้องการทราบว่าในช่วงที่เป็น OH หรือ Rapid Wear Out นั้นนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ Shape Parameter เนี่ยหรือ Beta เนี่ยมากกว่า 4 อะไรเป็นสาเหตุของการชำรุดของพัสดุในช่วงดังกล่าวนี้ เช่นเดียวกันนะครับ จากสไลด์ที่ 17 ของ VDO CLIP 001 นะครับ และก็สไลด์ที่ 35 ของ VDO CLIP 002 นะครับ ที่แสดงในทางขวามือนะครับ แสดงให้เห็นว่าเมื่อเบต้ามากกว่า 4 นะครับ การชำรุดของพัสดุจะมีสาเหตุมาจาก 1. พวก stress corrosion นะครับการผุกร่อนที่เกิดจากความเค้น material property หรือคุณสมบัติของวัสดุเองนะครับ พวก brittle material นะครับการแตกหัก การเปราะบางนะครับ การเปราะนะครับ erosion การสึกกร่อนนะครับ การ creep หรือ high cycle fatigue ต่างๆ พวกนี้นะครับ หรือเกิดจากความล้านะครับ เพราะนั้นถ้าเรามาพิจารณาคำถามในข้อ 6 นะครับคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือข้อ D dog นะครับ คือข้อ A ข้อ B ข้อ C ถูกทุกข้อครับ
อาจารย์ครับ อย่างนี้ถ้าเกิดเดาอะไรไม่ออกก็ตอบข้อดีก็ถูกหมดเลยครับ หรือจริงๆ
ไม่เสมอไปครับ ไม่เสมอไปครับ
จริงๆก็โดนหลอกได้เหมือนกัน
ได้ครับ มีครับ มีบางข้อมีหลอกมีหลอกครับ
มีหลอกหลอกให้เบลอ
มีหลอกให้อ่านให้หมดก่อนครับ
อืม
ครับ ในคำถามในแบบทดสอบข้อที่ 7 นะครับ การแบ่งประเภทของการจากภาพนะครับ เป็นการแบ่งประเภทของการซ่อมบำรุงนะครับ ที่เป็น worst maintenance นั้น โจทย์ต้องการทราบว่าอะไรเป็นสาเหตุของ infant mortality คือเบต้าน้อยกว่า 1 นะครับ จากความรู้นะครับในสไลด์ที่ 13 ของ VDO CLIP 01001 นะครับ เราจะพบว่าการชำรุดในช่วง infant mortality หรือเบต้าน้อยกว่า 1 นั้น มีสาเหตุมาจาก 1 bad maintenance นะครับ การซ่อมบำรุงที่ไม่ดีนะครับ hidden fault ความผิดพลาดหรือสิ่งที่ปกปิดไว้ หรือซ่อนเร้นไว้นะครับ human error ความผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์นะครับ faulty part การใช้ชิ้นส่วนที่ผิดไม่ถูกต้องนะครับ เพราะนั้นเมื่อพิจารณาคำถามนะครับ แล้วก็คำตอบก็จะพบว่าข้อ D dog คือคำตอบที่ถูกต้องคือถูกทั้งข้อ A ข้อ B และข้อ C ครับ ต่อไปเป็นแบบทดสอบข้อที่ 8 นะครับ จากโจทย์นะครับ เมื่อเบต้าเท่ากับ1นะครับ ซึ่งแสดงถึงการชำรุดแบบสุ่ม การซ่อมบำรุงแบบซ่อมใหญ่หรือโอเวอร์ฮอลนั้นจะไม่เหมาะสมสำหรับการชำรุดแบบสุ่มนี้ ซึ่งการชำรุดในช่วงนี้จะไม่ขึ้นกับระยะเวลา โจทย์ต้องการทราบว่า ชนิดหรือประเภทของการซ่อมบำรุงที่เหมาะสมและได้ผลดีกับชิ้นส่วนอะไรที่ชำรุดในช่วงนี้คือการซ่อมบำรุงแบบไหนนะครับ จากความรู้ในสไลด์ที่ 15 ของ VDO CLIP 001 นะครับ เราจะพบว่าในช่วง random failure หรือเบต้าเท่ากับ 1 นั้น พัสดุที่ผ่าน overhaul มาจะมีสภาพเป็น as good as new การชำรุดของพัสดุเหล่านี้จะไม่ขึ้นอยู่กับระยะเวลา การใช้งานในช่วง random failure วิธีการซ่อมบำรุงแบบการซ่อมใหญ่จะไม่เหมาะสม ไม่น่านำมาใช้ การใช้ CM หรือ Condition Monitoring และการตรวจเป็นวิธีการที่จะสามารถตรวจพบการชำรุดได้ดีนะครับ เพราะนั้นคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้คือข้อ B boy ต่อไปเป็นแบบทดสอบข้อที่ 9 จากโจทย์อุปกรณ์ที่เป็น TCI จะมี failure rate หรืออัตราการชำรุดคือ 1 ส่วน TBO หรือ lambda เท่ากับ 1 ส่วน TBO หากอุปกรณ์ TCI A มี TBO เท่ากับ 2,500 ชั่วโมง ถามว่าจะมีอัตราการชำรุดเท่าไหร่ ดังนั้นเมื่อเราแทนค่า TBO ครับ 2,500 ในสูตรของ lambda เท่ากับ 1 ส่วน TBO แล้วเราจะได้ว่ามันมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน 2,500 หรือ 0.004 นั่นเอง เพราะนั้นคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้คือข้อ C แบบทดสอบข้อที่ 10 นะครับ จากโจทย์ อุปกรณ์ที่เป็น TCI ใดๆ จะมี failure rate หรืออัตราการชำรุดคือ 1 ส่วน TBO และมีค่าความเชื่อถือได้ตามที่ออกแบบมาหรือ design reliability เนี่ยเท่ากับ RT หรือ RT เท่ากับ e กำลังลบ lambda คูณ t นั้น เมื่อ t เท่ากับเวลา ค่าความเชื่อถือได้ของ TCI ณ เวลาที่ expire date หรือ t เท่ากับ TBO จะมีค่าเท่ากับ e กำลังลบ 1 ส่วน TBO และคูณด้วย TBO ซึ่งก็คือ e กำลังลบ 1 เมื่อ e เท่ากับ 2.718281828 นะครับคำถามของโจทย์ก็คือว่า TCI ใดๆ เมื่อมีอายุใช้งานถึง expire date หรือ TBO แล้ว จะมีความเชื่อถือได้เท่าไหร่ จากสูตรความเชื่อถือได้ก็คือ R ซึ่งเป็นฟังก์ชันของ t เนี่ยมีค่าเท่ากับ e กำลังลบ lambda คูณ t และเมื่อ t เท่ากับ TBO เราจะได้ว่า r จะมีค่าเท่ากับ e กำลังลบ 1 จากความรู้ทางคณิตศาสตร์ e กำลังลบ 1 ก็คือ 1 ส่วน e นั่นเองนะครับก็เท่ากับ 1 ส่วน 2.718281828 ซึ่งเท่ากับ 0.37 เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้คือข้อ A นะครับสำหรับแบบทดสอบข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 15 เดี๋ยวผมขออนุญาตให้นาวากาศเอกดร.ประกรณ์เป็นผู้ดำเนินการต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมนาวาอากาศเอกประกรณ์เนื่องฤทธิ์ครับวิศวกรกรมโรงงานกรมช่างอากาศครับ จะมาเฉลยแบบทดสอบต่อในข้อ 11 ถึง 15 ครับ เริ่มที่ข้อ 11 นะครับ จากโจทย์ครับ เราจะเห็นภาพ spreadsheet นะครับของการกระจายแบบ Weibull จะได้ค่า beta หรือ shape parameter เท่ากับ 1.2148 นะครับ และค่า characteristic light หรืออัลฟานะครับ อยู่ที่ 2,456 flight hour นะครับ จากโจทย์นะครับ โจทย์ต้องการทราบว่าข้อความใดนั้นถูกต้องนะครับ เรามาดูตามค่าที่ได้รับตาม spreadsheet นะครับ จะเห็นว่าค่า beta เท่ากับ 1.2148 นะครับ ซึ่งตามสไลด์ทางด้านขวามือครับ เราจะเห็นว่าอยู่ที่ ค่ามากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 4 นะครับ จากความรู้ในสไลด์ด้านขวามือ 16 และ 38 ตามวิดีโอคลิปนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับค่าดังกล่าวเนี่ย เบต้าที่มากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 4 นั้นจะเป็นการชำรุดแบบ early wear out นะครับ ดังนั้นนะครับจากโจทย์ค่าอัลฟาอยู่ที่ 2,456 flight hour นะครับ จากความรู้ในสไลด์ด้านขวามือนะครับ ค่าอัลฟานะครับก็คือเป็นค่าตัวเลขที่บอกถึงอายุการใช้งานพัสดุที่จะมีการชำรุดหรือ fail นะครับที่ 63.2% และจะยังมีสภาพใช้งานได้ดี serviceable นะครับหรือ good นะครับอยู่ที่ 36.8% หรือ 37% ประมาณ 37% นะครับ หรือกล่าวในหนึ่งนะครับก็คืออัลฟานั่นก็คืออายุการใช้งานของพัสดุหลังจากผ่าน burn in period ไปแล้ว จะชำรุดที่อายุเท่าใดนั่นเองนะครับ เมื่อมาดูที่โจทย์นะครับ จะเห็นว่าคำตอบนั้นจะตอบที่ข้อ A ครับ ข้อ A ก็คือ part นั้นมีค่าเบต้าอยู่ระหว่าง 1-4 นะครับ และมีอายุการใช้งานหลัง burn in ไปแล้วนะครับ ค่าอัลฟาอยู่ที่ 2,456 ซึ่งจะเป็นเปอร์เซ็นต์ fail อยู่ที่ 63% นะครับ และมีอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีหรือ serviceable good นะครับ อยู่ที่ 37% ครับ ข้อ 11 ตอบ A ครับ ข้อ 12 ครับ ข้อ 12 นะครับ จากโจทย์นะครับ จะเป็นกราฟความเชื่อถือของอุปกรณ์นะครับ ที่เป็น TCI นะครับ โดยเป็นค่าเปรียบเทียบระหว่างค่าความน่าเชื่อถือที่ได้จากการออกแบบดีไซน์ก็คือเส้นสีส้มนะครับ และการใช้งานจริงก็คือ actual นะครับ เป็นเส้นสีน้ำเงิน โดยอายุการซ่อมส่งซ่อมใหญ่ของอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ อยู่ที่ 5,000 ชั่วโมงบินนะครับ โจทย์ต้องการทราบว่าความเชื่อถือได้ของอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ reliability นะครับ ที่เมื่อใช้งานอายุที่ 5,000 flight hour เป็นเท่าไหร่นะครับ จากสไลด์ที่ 42 นะครับ ตามวิดีโอคลิป Weibull Random Failure ด้านขวามือนะครับ สูตรความน่าเชื่อถือได้นะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันของเวลานะครับ ก็คือ R เท่ากับ e ยกกำลังลบ lambda t นะครับ ซึ่งในที่นี้ถ้า t นั้นเท่ากับ TBO นะครับ ซึ่งในตามโจทย์นะครับ เราจะเท่ากับ 5,000 flight hour นะครับ จะทำให้ค่าตามสูตรนั้นเมื่อคำนวณมาได้จะเท่ากับ e กำลังลบ1นะครับ ซึ่งเมื่อเราแทนค่าสูตร e กำลังลบ1จะเท่ากับ 1 ส่วน e ซึ่งค่า e นั้นก็คือค่า ล็อกธรรมชาติลอนธรรมชาตินะครับ 2.718 ก็จะเท่ากับ 1 หารด้วย 2.718 จะมีค่าเท่ากับ 0.37 นะครับ ก็คือตามทฤษฎีนะครับ ความหมายก็คือเมื่อ t เท่ากับ TPO แล้ว ค่าความน่าเชื่อถือนะครับ มันจะเท่ากับ 0.37 เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นในข้อ 12 นี้คำตอบก็คือข้อ B ครับ 0.37 ครับ ต่อไปครับแบบทดสอบข้อที่ 13 ครับ จากโจทย์นั้นจะเป็นกราฟ PDF นะครับ กราฟ PDF ก็คือกราฟ Population Density Function นะครับ จะเป็นกราฟที่แสดงถึงระยะเวลาใช้งานอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีค่าสูงสุดตามกราฟนะครับ จะอยู่ที่ 0.00304 ที่ 500 ชั่วโมงนะครับ ที่จุดยอดสุด ถ้าตามโจทย์ข้อ 16 ข้อ 13 นี้นะครับ จะถามว่าข้อใดที่อธิบายถึงความหมาย ตรงจุดที่ 500 ชั่วโมงนี้ได้ถูกต้องนะครับ จากความรู้ในสไลด์ที่ 44 ครับ ตามVDO CLIP 001 Weibull Random Failure ครับ เราจะทราบถึงความรู้ของกราฟ PDF นะครับว่ามันจะแสดงถึงการชำรุดของอุปกรณ์ณจุดเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าตามโจทย์นะครับ จากจุดที่สูงสุดของกราฟนั้นอยู่ที่ 500 ชั่วโมง ที่มีค่าสูงสุดเท่ากับ 0.00304 นะครับ นั้นจะบอกแสดงถึงได้ว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้จะชำรุดมากที่สุดที่ 500 ชั่วโมงบินนะครับดังนั้นเมื่อเรามาดูในตามโจทย์คำถามนะครับ เราจะเห็นว่าคำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คือข้อ A ครับ ก็คือ the parts would mostly ก็คือมีเสียชำรุดมากที่สุดนะครับที่ 500 ชั่วโมงนะครับ ต่อไปครับ แบบทดสอบข้อที่ 14 ครับ จากโจทย์นะครับ ต้องการทราบว่าจะต้องดำเนินการหรือทำอะไรอย่างไรนะครับ หากพบว่าพัสดุที่ใช้งานนั้นเป็น infant mortality หรือ beta น้อยกว่า1นะครับ อยู่ในช่วง beta น้อยกว่า 1 แล้วนั้นเราต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ จากความรู้ทางด้านขวามือครับ สไลด์ที่ 49 นะครับ จากVDO CLIP 001 นะครับ หากตรวจพบว่าพัสดุอะไหล่นั้นเป็นช่วง infant mortality นะครับ เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือเราจะต้องสืบหาสาเหตุที่เป็น root cause นะครับ เช่นคุณภาพของแหล่งซ่อม คุณภาพของวัสดุที่ใช้ในการซ่อมนะครับ และทำการแจ้งกับ MRO ของแหล่งซ่อมหรือแหล่งซื้อ และต้องควบคุมกำกับสถานภาพของวัสดุนั้นๆนะครับ เรามาดูที่ตัวคำถามช้อยคำตอบนะครับ จะเห็นว่าข้อ A นั่นก็คือการแจ้ง inform MRO provider นะครับ และ MRO supplier ให้ทราบถึง สถานการณ์ดังกล่าวแล้วก็หา root cause ให้เรา ซึ่งก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อ B ก็เช่นเดียวกันครับ อย่างตัวอย่างถ้าใน MRO นั้นเป็นผู้แทนอยู่ในประเทศไทยของเรา เราก็ต้องแจ้งให้เขารับทราบสถานการณ์นะครับ ข้อ C นั่นก็คือ Supply Division นะครับ แล้วก็ในทางด้านเทคนิคนะครับ ก็ทำการ Record ก็คือติดตามข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะครับ Monitor สถานการณ์นี้ที่เบต้าน้อยกว่า 1 เพราะนั้นคำตอบในข้อ 14 นั้นก็คือข้อ D ครับ ถูกทุกข้อครับ ต่อไปครับเป็นแบบทดสอบข้อที่ 15 ครับ จากโจทย์นะครับ ในการใช้ Weibull Distribution เพื่อการวิเคราะห์การชำรุดต่างๆนั้นนะครับ ในอุดมคตินะครับจำนวนข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์นั้นนะครับ อย่างน้อยจะต้องมีกี่ข้อมูลนะครับ ก็คือ robust analysis หมายความว่าข้อมูลที่เหมาะสมที่ควรจะสำหรับในการวิเคราะห์นั้นควรจะมีเท่าไหร่นะครับ จากสไลด์ที่ 8 นะครับ จาก VDO CLIP ทางด้านขวามือนะครับจะบ่งบอกไว้ว่านะครับ ข้อมูลการชำรุดที่จะใช้ในการวิเคราะห์นะครับ จะต้องมีอย่างน้อย 10 ข้อมูลนะครับ ทั้งนี้นะครับหากชำรุดข้อมูลมีน้อยนะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าเราน้อยกว่า 10 เนี่ย มันจะทำให้ค่าที่ได้เนี่ยไม่มีเสถียรภาพ จะทำให้การแปลความหมายในการวิเคราะห์ หรือการวิเคราะห์จากกราฟเนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือต่ำหรือเชื่อถือไม่ได้นะครับ เพราะนั้นถ้าเรามาดูที่ choice นะครับ ในคำตอบนะครับ ก็จะเห็นว่าจะตอบที่ข้อ 4 นะครับ ก็คือ 10 or more data point หมายความว่าข้อมูลต้องมีอย่างน้อยก็คือ 10 มากกว่า 10 ข้อมูลขึ้นไปครับ ถึงจะทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลนั้นน่าเชื่อถือและก็เหมาะสมครับ ครับผมตามที่ผมได้อธิบายนะครับ แล้วก็เฉลยแบบทดสอบความรู้ เรื่องการชำรุดแบบสุ่มนะครับ รวมทั้งที่รองเสนะครับได้อธิบายไปทั้งหมดครบถ้วน 15 ข้อครับ ในส่วนของ Random Failure Weibull Distribution นะครับ หากมีท่านใดครับมีข้อสงสัย หรือสักถามเพิ่มเติมขอเรียนเชิญได้ครับ ครับผมหากไม่มีผู้ใดสักถามนะครับ ผมขอจบการอธิบายนะครับ แล้วก็เฉลยแบบทดสอบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ